มาเด้อกินตำบักหุ่ง <laughs> แบบง่ายๆแบบว่าสิหลับนะสะเวอสะวาสะโกสะเกไปกะ ปาดเฮาได้อันนี้มา อีหยังหนอ ก็ยังว่าเวลาเว้าก็เว้ายากยาก แตงไงแตงไงใหญ่แซ่บ
ลูกข้าวข้าวเยอะไป
ปลาเค็มทอด ปลาเค็มทอดกินก็ตำบักหุ่ง เอ้าผัวกินข้าวบ่หมดเอามาเทมา เออนั่นแหละ หยังดอกมือเฮามันบ่มีแห้งจีกปลาเฮาก็เลยต้องใช้พลัง พิเศษ <laughs> พลังพิเศษ
ทำอะไร
เล่นไม่งั้นแหละ มันจะหลับก็เลยกินตำบักหุ่งอืมมาแซ่บน้ำกัน ลูกสะใภ้เป็นตำบักหุ่งอีกล่ะ อืม อืม สวงวะสวงวะ มันเป็นงึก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  ดึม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 
ข้าวเยอะเนี่ย
เอาออกอืม ทำเฮ็ดไข่เจียวให้ผัวใส่ข้าวหลายโพดผัวก็ยืนจมอยู่ข้างๆ ข้าวเยอะข้าวเยอะเพิ่นว่า มาตักมาเลยอืม เอามาอีกก็ได้ อ่ะอืมเอา ปลาเค็ม อืม เขาเอิ้นอีหยังอ่ะ แม่ของลูกเขยอ่ะ แม่ดองเหรอ
แม่ดองอะไรแม่ของลูกเขยคืออะไร
ภาษาลาวเขาเอิ้นแม่ดอง
แม่ดอง
แม่ของลูกเขยอ่ะ
อ๋อ
มันซื้อมาให้มันซื้อ ปลาเค็มอ่ะ มาให้ หลายหลายทอดมื้อนั้นทอดมาก โอ้ เจ็ดแปดโตพุ่น อ่ะ เอามาอันแกมตำบักหุ่ง อ่ะ อืม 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 มันถือกันเนาะอืม อืม จับ อืม กินกับผักด้วยจ้ะ อืม นิ้วก็จับบ่ค่อยอยู่ดอก นี่คำใหญ่ๆยำ อืม อืม <laughs> เด็ดสลัดแตวยังว่าเด็ดสลัดแตว คุณลูกสะใภ้ตำให้อืมบ่เคยผิดหวัง อืม ยำรส บ่บ่ได้เปิดเพลงเด้อมื้อนี้อย่าว่ากันเด้ออืม อ่ะให้เบิ่งชัดๆเนี่ย อืมเผ็ดล่ะบัดทีนี้ เผ็ดอีหลีอ๋อหรอ เอาว่าซั่นก็บ่แม่น เอาว่าซั่นก็บ่แม่นตำบักหุ่งหรอกเนาะ อืม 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 สักงักงักสักงักงักนะมา บ่ได้เปิดเพลงให้ฟังดอก แซ่บ อืม เขาแพ็คเขาซีนมาอย่างดีเลยอืม แม่ดองแม่ดอง บ่มีแห้งบ่มีแห้งดึงปลาทอดแล้วล่ะ อืมปกติเขาจะเอาปากกัดกินเนาะอืมตามมัน เฮ็ดไปตามภาษาเนาะอืม นี่เขาจะจังซี่นะอืม เขาสิแหน แหนกินจังซี่ไหม นี่เขาบ่มีมือบ่ให้ไม่แห้งจีกออกนะเขาก็ อืม อืม เขาเอิ้นว่าแหนกินอืมเนาะ
แสบท้องเลย
อืม อืม แซ่บ <laughs> อืม แซ่บแซ่บอืม
เอาไข่เจียว กินเองไหมไม่หกเอาไหม แต่กินเองไหม
อืม อืม คักขนาด อืม
อร่อยอะนี่รอบนี้
อืม อืม อร่อย อืม มา อีกคำหนึ่ง เม้ามอยกับป้ารอง สุรินทร์เมืองช้างช้างใหญ่ป้าไม้งามไผกะลา
แสบดากลำบากตูดเอ้ยแสบปากลำบากตูด
ตำบักหุ่ง แสบดากลำบากดาก
เอ้ย
แสบปากลำบากดากไปทั่วทีบแล้วเด้อคนน่ะเอ้า อือหือ บายบาย อืม อืมปิดไหนเนี่ยอืม
ไหนวะ